Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2016 ครับ คันนี้รถใช้สำนักงานนะครับผม ราคาถูกนะครับ 428,000 บาท เลขไมล์ 120,000 กว่าโลเองท่านครับผม สวัสดีท่านครับ พบกับผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศกับรถสวยขายถูกบายศิรากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีรถสวยราคาถูกนะฮะกับรถยอดนิยมเลยนะครับ Toyota Altis นะฮะตัวนี้ 1.6G นะครับผมสวยเดิมสุดๆนะครับคันนี้ไม่มีการเก็บสีเก็บงานใดๆทั้งสิ้น ต้องบอกว่าสวยมากๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูออปชันต่างๆครับ สำหรับใครที่หา Toyota Altis อยู่นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะก็เป็นแท็กซี่เนาะนะครับ แต่ว่าของเรานะครับเป็นรถสำนักงานนะครับเป็นรถออฟฟิศนะครับ คันนี้นะครับได้รับการตรวจนะครับคุณภาพโดยบริษัท GooInspection นะของธนาคารทหารไทยเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ344 จุดนะครับ พร้อม เครื่องตรวจเฉพาะของเขานะครับ ว่ารถของเรานะไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับผมนะ สวยเดิมนะครับมาก ๆ เลยนะคันนี้นะมาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็กระจังหน้านะครับโครเมียมตัดกับสีเทาสวยดูดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ นะอย่างที่ผมบอกนะคันนี้สวยเดิมนะครับ ไม่มีการเก็บสีเก็บงานเก็บอะไรเลยนะฮะนี่ยางนะฮะยางก็ยังใหม่อยู่นะครับดันลอปนะฮะ แล้วก็นะครับส่วนต่างๆนะฮะดีสมบูรณ์หมดนะครับ มีไฟเลี้ยวแสดงสถานะนะครับ ชุดมือจับนะฮะอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ขอบต่างๆนะคันนี้นะครับ เนี่ยเป็นรถสำนักงานนะครับรถใช้ในออฟฟิศนะครับ ผมหมดสัญญานะครับคันนี้ ต้องบอกว่า 428,000 บาทนะครับ ไม่แพงเลยนะฮะ เนี่ยกับโลโก้ Corolla Altis 1.6G นะครับนะคันนี้นะ สวยเดิมๆจริงๆฮะ ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังนะครับ ตอนนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับคันนี้นะ มาเมื่อไหร่ก็หมดทุกทีเลยนะครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดทุกทีเลย นะเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ เผื่อว่าท่านใด ตัดสินใจอยู่หรือสนใจอยู่นะครับ ก็นะฮะบอกเราได้นะครับ บอกผมได้นะครับ ผมยินดีบริการยินดีรับใช้อยู่นะครับ ผมมา เดี๋ยวไปดูภายในด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นจากข้างหลังเลยนะฮะนี่ประตูนะครับ สีดำคาดด้วยสีน้ำตาลนะฮะ ตัดกันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีรอยพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้น้ำยาเช็ดก็ออกหมดนะครับผมเบาะไม่มีรอยโข่งรอยขาดอะไรทั้งสิ้นนะ ครับตอนนี้มีลำโพงชุดใหญ่ ใหญ่อยู่ด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ เพดานต่างๆนะถือว่าสะอาดสวยเลยนะครับผม นี่พามาชมกันแบบ Exclusive ความเป็นส่วนตัวกันสุดๆนะครับนะ ไล่กันมานะฮะ รับรองครับเราขายรถนะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับผม นี่พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแอร์ เครื่องเสียงนะฮะ เกียร์นะครับ ที่วางแก้วต่างๆนะครับคันนี้ถือว่าจัดว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับรับประกันนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะซื้อไปนะครับสบายใจได้เลยนะครับผม นี่ฮะชุดต่างๆตรงนี้นะครับ สวยงามนะเดี๋ยวคันนี้ติดฟิล์มใหม่ให้ด้วยนะฟิล์มเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เนี่ยสวยเดิมมากๆนะครับ อันนี้เรา ทั้งช่างทางเราเองนะครับแล้วก็ของ GooInspection ก็ตรวจสอบให้เราแล้วนะครับว่ารถไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะก็จะมีตรงพวงมาลัยนิดหน่อยตรงนี้นะครับผมนะ นอกนั้นก็สวยนะครับคอนโซลต่างๆนะฮะ สวยงามมากๆนะครับผมนะ คันนี้มาด้วยกุญแจ2ชุดครบเลยนะครับผมนะก็ไม่ต้องไปทำเพิ่มแล้วนะครับนะมาด้วยกุญแจ2ชุดครบเลยทีเดียว นี่พามาดูกันแบบนี้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดูดีกว่า โอเค ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ นะต้องบอกว่ารถ ปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับผม มาด้วยหน้าจอนะครับหน้าปัดแบบทรงสปอร์ตนะครับ3วงกลมนะ 129,986 กิโลเมตรนะครับรถใช้งานน้อยมากๆอย่างที่ผมบอกว่าเป็นรถสำนักงานรถออฟฟิศนะครับ ก็ใช้เฉพาะผู้จัดการเนาะส่วนมากเนาะรถสไตล์แบบนี้ผู้จัดรถประจำตำแหน่งผู้จัดการต่างๆนะครับพวกเล่น multifunction นะครับมีโหมดมีวิทยุมีทุกอย่างเพิ่มลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ หน้าจอนะครับแบบวิทยุ FM AM มีช่องใส่ CD นะครับ นะมีโหมดต่างๆให้เราเล่นนะครับ ปุ่มต่างๆนะเสียงก็เพราะนะผมว่าเสียงเพราะเลยนะ ลำโพง 1 2 3 4 5 6 ตัวผมว่านะครับ <laughs> นี่ก็สวยเลยทีเดียวนะครับแอร์ยังเป็นระบบนะฮะ manual อยู่นะครับ manual อยู่นะฮะก็เปิดเอานะครับผมหนาวนะผมไม่เปิดนะครับ <laughs> ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะมีช่อง power outlet นะครับ 12 โวลต์ 120 วัตต์ด้วยนะครับผมนี่โซนต่างๆสวยมากนะครับสวยมากๆนะครับผมนะ โอเคครับ เกียร์นะครับก็เป็นระบบเกียร์ ออโต้นะครับแล้วก็สามารถปรับเป็น manual M ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์ นะครับ ปรับต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมากๆนะครับผมในนี้ช่องใส่วัดตรงกลางนะครับไว้ใส่ของต่างๆนะ แอร์แบ็กนะครับ2ลูกนะครับฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับด้วยนะคันนี้นะครับผม นะซื้อไปใช้งานสบายใจได้เลยนะครับคันนี้สวยเดิมๆมากๆเลยนะครับ นะศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับตั้งอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมหากท่านใดสนใจอะไรยังไงก็ แวะเวียนมาเยี่ยมกันได้นะครับผมเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่เลยนะครับโดยนี่คนนี้เลยนะฮะผู้มอบรถนะครับนะฮะคุณตาลของเรานี่เองนะครับไปทัวร์ทีมนะฮะเดี๋ยวล่าสุดจะให้ไปกาฬสินธุ์นะครับเร็วๆนี้แหละ นะคันนี้นะครับสวยเดิมแน่นอนนะครับน็อตนะฮะไม่มีขยับนะครับผมสมบูรณ์ในทุกส่วนเลยนะครับผมนะ ครับรองนะครับเรารับประกันนะครับรถยนต์ 6 เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับซื้อไปภายใน 3 วันนะครับหากนั้นมีรอยชนมานะครับแค่คืบเดียวนะครับพลิกคว่ำนะฮะเรารับซื้อคืนนะครับแล้วก็แถมค่าเสียเวลาให้ถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวต้องบอกว่าศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรากล้าการันตีในเรื่องของคุณภาพนะครับยาวนานกว่า 30 ปีที่เราเปิดมานะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเหลือคันเดียวนะอย่างที่บอกไปนะครับราคาเพียงแค่ 428,000 บาทนะครับดอกเบี้ยถูกสุดๆ 2.79% เท่านั้นนะฮะสนใจไงก็ติดต่อผมได้นะครับเซลโย 0614744451 หรือที่ Line RZ444 ครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่ว่าช่องทาง YouTube ผมหรือเพจร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ